สวัสดีครับ ผมบุ๊ทนะครับ จากบริษัท W Design and Construction วันนี้ก็มาอัปเดตหน้างานนะครับ ที่หมู่บ้าน The City สุขสวัสดิ์ก็จะเป็นงานต่อเติม สอง หลังเลย มีงานที่ทำโครงสร้างที่เป็นพื้นคอสลอ ก็จะมีการลงเสาเข็มไมโครพายแล้วก็มีคานรอบบ้านเลย เราก็ลงเข็มไปทั้งหมด สี่สิบสี่ ต้น แล้วก็มีการเทพื้นคอนกรีตเนี่ยรอบบ้านทั้งสองบ้านก็ตกอยู่ประมาณ สองร้อย กว่าตารางเมตร เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เราใช้เวลาทำงานมาถึงวันเนี้ยนะครับก็ประมาณ สอง เดือนครึ่งแล้ว หลังจากที่สัปดาห์ก่อนเราเทพื้นคอนกรีตไปนะครับ ต้องใช้เครื่องปั๊มคอนกรีตเท่านั้น ไม่งั้นเทไม่ทันแน่นอน แล้วก็มีการต่อเครื่องปั๊มคอนกรีตเนี่ยรอบบ้านเลย แล้วก็สั่งคอนกรีตสำเร็จนะครับจาก ซี แพ็ค ผสมกันซึมมาด้วยเลยเนาะ อันนี้เราเทคานกับพื้นพร้อมกันนะครับ ก็เท่ากับว่าที่เนี่ยคานกับพื้นจะเป็นคอนกรีตสเปคผสมกันซึมนะครับ จริงๆก็ตัวฐานรากเราก็ใช้สเปคเดียวกัน ในวันที่เทจริงๆก็จะมีช่างเข้ามาหลายชุดเลยนะครับ ทั้งช่างที่เป็นชุดรถปั๊มคอนกรีตนะครับ แล้วก็เป็นช่างที่ของ ซี แพ็ค เข้ามาด้วยนะครับ เพราะว่าเรามีการเทต้องใช้รถเทคอนกรีตเนี่ยหลายคันนะครับ ก็จะมีต่อๆกันเลยวันนั้นนะหน้างานก็จะ รอกันเลย สามสี่ คัน แล้วก็เทเท แต่ว่าพอเราใช้เครื่องปั๊มคอนกรีตเนี่ยมันจะเทได้ไวมากๆ เฉพาะพื้นเนี่ยสองร้อย กว่าตารางเมตร ไหนจะคานอีกก็ใช้เวลาในการเททั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณ สี่ ชั่วโมง แล้วก็เสร็จละ ในระหว่างเทเนี่ยช่างเขาก็จะมีการ จี้คอนกรีตไปด้วยนะครับ เพราะว่าที่นี่เราจะไม่ได้ใช้แบบที่เป็นแบบเหล็กนะครับ เทแล้วมาแกะแบบออก เราจะไม่ใช้แบบนั้นเนาะ เราใช้เป็นแบบที่เป็น อิฐบล็อกนะครับ ก็จะต้องมีการฉีดน้ำก่อนเทด้วยอะไรประมาณนี้ พอเราเทเข้าไปแล้วนะครับ เราก็จะทำการจี้คอนกรีตนะครับ ระหว่างที่เทไปเรื่อยๆ รอบบ้านเลย เพื่อไม่ให้เกิดโพรงเกิดรังผึ้งในเนื้อคอนกรีต ในช่วงนี้ช่างก็ทำการขึ้นโครงสร้างนะครับ ที่เป็นโครงสร้างเหล็ก เป็นโครงสร้างของส่วนต่อเติม มีโครงสร้างที่เป็นเหล็กยาวไปเลยนะครับ เชื่อมต่อระหว่างบ้านสองหลัง ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมีงานโครงสร้างหลังคาตรงนี้ด้วย ตรงนี้เป็นเทอเรสหน้าบ้าน เดี๋ยวจะมีหลังคาแล้วก็มีระแนงด้วย ก็ฝากติดตามกันต่อไปนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพาทัวร์รอบบ้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ อันนี้เราก็จะมีการเทลดระดับเนาะ ตรงนี้มันจะเป็นชานพักนะครับ เป็นชานบันได ก่อนที่จะเดินเป็นเทอเรสหน้าบ้าน ระเบียงหน้าบ้านตรงนี้นะครับ เราก็จะทำการปูกระเบื้องใหม่หมดเลยนะ ตรงนี้เราก็ปูใหม่ จะต้องปูระดับเดียวกัน ก็จะเป็นเทอเรสหน้าบ้าน ยาวมาจนถึงข้างบ้านบริเวณนี้ ก็จะเป็นระดับเดียวกันเลยนะครับ มาถึงเทอเรสข้างบ้านบริเวณนี้นะครับ ตรงเนี้ยของเดิมเนี่ยจะเป็นหน้าต่าง แต่เจ้าของบ้านอยากใส่เป็นประตู เพื่อที่ว่าเวลาใช้งานสามารถเดินออกมาที่เทอเรสได้เลย อันนี้เราทำการทุบไปแล้วก็เลยใช้บลูชีทเนี่ยปิดไว้ก่อนกันฝนกันแมลงเข้าบ้าน เสร็จแล้วพอมาช่วงนี้ก็จะเป็นทางเดิน ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ลดระดับลงมาแล้วนะ ก็จะเป็นทางเดิน ยาวไปจนถึงอีกบ้านหลังนึงเลย แต่จะสามารถเดินวนหลังบ้านได้ เราก็จะเว้นร่องไว้นะครับ ตรงนี้จะเป็นร่องน้ำเนาะ แล้วเราก็จะใส่เป็น floor drain ส่วนท่อที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นท่อสำหรับน้ำทิ้งของรางน้ำฝน น้ำทิ้งจากระเบียง ก็จะสามารถเดินรอบบ้านนะครับ แล้วก็วนมาที่หลังบ้านได้ หลังบ้านพอเรารื้อรั้วโครงการออกไปแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะครับที่ใช้ร่วมกันทั้งสองหลังเลย อันนี้คือแนวรั้วเก่าที่เราทำการรื้อออกไป อันนี้เป็นรั้วสำเร็จรื้อค่อนข้างง่าย พอเรารื้อออกไปแล้ว พอเราสร้างเสร็จเทคอนกรีตไปแล้วก็จะเห็นพื้นที่นะครับว่ามันก็จะเป็นลานโล่งรู้สึกใหญ่ขึ้นเลยนะครับ เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ใช้ร่วมกันทั้งสองบ้าน ก็จะสังเกตว่าก็จะเห็นท่อขึ้นมาอยู่บนพื้นเต็มไปหมดเลย ท่อที่อยู่แนวตรงกลางนะครับที่อยู่คู่กันเนี่ย แนวเนี้ยนะครับจะเป็นบ่อพัก ของแต่ละหลังนะ เราก็ต้องทำการแยกไว้ด้วยชุดน้ำทิ้งของแต่ละหลัง เพราะว่าอนาคตถ้าเผื่อว่าเจ้าของบ้านขายทิ้งเนี่ยก็จะสามารถทำกำแพงแล้วก็แบ่งจุดน้ำทิ้งได้เลย ส่วนต่อเติมเนี่ยก็ทำการล่นไว้หมดแล้ว เช่นกันถ้าเกิดต้องการจะขายบ้านนะครับ ก็ล่นระยะไว้หมดแล้ว อาจจะมีแค่โครงสร้างเนี่ยที่มันอยู่ติดกัน จริงๆก็สามารถแก้ไขได้ไม่มีปัญหา ตัวท่อนะครับของบ่อน้ำทิ้งพวกนี้ก็จำเป็นที่จะต้องทิ้งไว้เนาะเผื่อ service ในอนาคต ถ้าเกิดมีการอุดตันทิ้งไว้เป็นระยะระยะนะครับ แต่ละจุดมันก็จะมีความสำคัญนะครับ เพราะว่าบางจุดก็จะมีน้ำทิ้งจากห้องน้ำชั้นสอง มีน้ำทิ้งจากห้องครัวอะไรอย่างนี้นะครับ มันจะไม่เหมือนกัน อนาคตเราจะปูกระเบื้องพื้นตรงนี้ แล้วก็ปิดด้วยฝาสแตนเลสเพื่อไว้ service นะครับ ประมาณนี้ ถัดมาเราก็จะเห็นพวกน้ำทิ้งของรางน้ำฝนต่างๆ อันนี้เป็นรางน้ำฝนไวนิลนะครับ เราก็ทำการติดรางน้ำฝนที่ชั้นสอง ถ้าสังเกตดีๆ สีมันจะใกล้เคียงกับเชิงชายเดิมของตัวบ้านมากๆ ติด ที่เหมือนไม่ติดนะครับ แล้วก็ทำการวางตำแหน่งน้ำทิ้ง ท่อน้ำทิ้งเนี่ย อาจจะไม่เหมือนชาวบ้านทั่วไปนิดนึง ปกติทั่วไปที่เขาติดเนี่ยเขาจะให้มีน้ำทิ้งอยู่ตามมุมใช่ไหมครับ แต่ว่าเจ้าของบ้านไม่อยากเห็น ไม่อยากให้มันดูเกะกะสายตา เราก็เลยต้องทำการแอบซ่อนนิดนึงนะครับ ให้มันเนียนๆไปกับช่องชาร์ปเนาะ ก็จะทิ้งไว้เป็นคู่ เราคำนวณแล้วว่าเราจะต้องใช้ทั้งหมดกี่ท่อ เราก็จัดวางให้มันอยู่เป็นคู่ๆ แล้วก็ทำระดับ slope ของรางน้ำฝนให้ดี อันนี้ช่างที่มาติดรางน้ำเขาก็ต้องมีการทำ slope ก่อน ไม่งั้นเนี่ยพอเวลาที่ฝนตกหนักๆ น้ำไม่ไหลน้ำขังแย่เลยนะครับ เราก็จะมีการติดตั้งตะแกรงกันใบไม้กันนกไปทำรังด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจรางน้ำฝนไวนิลแบบนี้สามารถติดต่อทางเพจเราได้เลยนะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่ายหลังคาไวนิลและรางน้ำฝนไวนิลของทาง วี จี นะครับ หลังคาเนี่ยก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น สาม สี ส่วนรางน้ำฝนก็จะมีให้เลือกทั้งหมด สาม รุ่น สาม สีเช่นกัน ใครสนใจก็ติดต่อมาทางเพจเราได้เลยนะครับ อันนี้เราก็จะทำการฝังจุดน้ำทิ้งต่างๆไว้ให้เรียบร้อย เราจะทำการแยกน้ำทิ้งกับ floor drain ต่างๆออกจากกันนะครับ อย่างตัวเนี้ยที่อยู่ตามแนวรั้วเนี่ยจะเป็นแนวของ floor drain นะครับ เราจะปูกระเบื้องให้ slope มาที่ floor drain ริมรั้วนะครับเราแยกท่อออกจากกันเลย ไม่งั้นระบายไม่ทันแน่นอน แล้วก็เรื่องระยะต่างๆด้วยไม่สามารถวางท่อใหญ่ได้ กว่าจะมาถึงทุกวันนี้ได้ต้องบอกเลยว่าใช้เวลานานมากๆนะครับ เพราะว่ามันเจอกับการแก้ไขปัญหาต่างๆในหน้างานค่อนข้างเยอะเวลาเราต่อเติมนะครับ เดี๋ยวลองวนมาดูทางด้านนี้กันบ้างนะครับ ตอนที่เราเทคอนกรีตเนี่ยเราก็จะให้ช่างทำการฝังเพจเหล็ก ก็จะเห็นเพจเหล็กที่อยู่บนพื้นแบบนี้ เราจะไม่ได้มายึดพุกเอาตอนหลังนะครับ ผมว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง เราจะใช้เพจแล้วก็มีโบลที่เป็น L โบลนะครับ ฝังไว้เลย เสาจะค่อนข้างแข็งแรงมาก นะครับ ถ้าคุณใช้แค่พุกเนี่ย โอ้โห ผมทุบนิดนึงน่าจะสั่นโยกเลยล่ะครับ อันนี้แข็งแรงมาก แล้วก็ทำการขันสกรูโบลอีกรอบหนึ่งตรงนี้ แน่นมากๆ ก็ทำการตั้งเสา นี่เป็นเสาเหล็กหน้าสี่คูณสี่ เราจะไม่ใช้เล็กไปกว่านี้ พอเราก่อผนังความหนาของผนังเนี่ยจะเท่ากับหน้าเสาเลย ในส่วนนี้เวลาที่เราฉาบเราจะต้องมีการติดตั้งเซาะร่องเพื่อกันรอยร้าวเบรกรอยร้าว แล้วก็ความสวยงามในการเก็บงานด้วย ด้านบนเราก็จะต้องทำการเชื่อมปิดหัวเสาด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำหรือความชื้นเข้าไปอยู่ภายในเสาได้ จะเห็นบางที่ที่ไม่ปิดหัวเสาเนี่ยเวลารื้อโครงสร้างนะครับ น้ำไหลออกมาจากเสาเลยนะครับ ปล่อยทิ้งไว้นานๆ สนิมจะกินจากด้านในเสาออกมาได้นะครับ ก็อันนี้เป็น detail ที่สำคัญมากๆ เราก็จะทำการเชื่อมปิดทุกหัวเสาเลยนะครับ ในระหว่างทำถ้ายังไม่เชื่อมปิด ก็จะต้องทำการคุมหัวเสาให้เรียบร้อย เพราะว่า บางทีฝนตกน้ำก็จะเข้าไปอยู่ขังอยู่ในเสาได้ จริงๆเราสามารถชุบหรือพ่นได้นะครับ แต่ถ้าเราทำงานในปริมาณที่เยอะๆเราสามารถชุบได้นะ แต่ถ้างานเราไม่ได้เยอะมากเนี่ย ก็ถ้าพ่นได้ก็พ่นหรือว่ากลิ้งสีเอาก็ได้นะครับ แล้วแต่หน้างาน อันนี้ต้องบอกว่าแล้วแต่หน้างานที่นี่เรา สามารถพ่นได้แล้วก็ใช้วิธีการพ่นไปมันก็เร็วด้วย แล้วก็จริงๆการพ่นสีเนี่ยจะใช้สีปริมาณที่น้อยกว่าการกลิ้งสีนะครับ การกลิ้งเนี่ยบางทีกลิ้งไปรอบเดียวเนี่ยมันไม่สม่ำเสมอ บางทีสีรองพื้นอาจจะน้อยเกินไป แล้วก็ทำให้เกิดสนิมได้ง่ายนะครับ อย่างพ่นเนี่ยมันสามารถพ่นให้เท่าทั่วกันได้ทั้งหมดเนาะ มันสามารถคุมคุณภาพได้ดีกว่าการกลิ้งนะครับ ก็ประมาณนี้ดูกันที่หน้างานนะครับ ช่างก็ทำการขึ้นโครง อันนี้ก็ติดตั้งจันทันติดตั้งแปหมดแล้วเรียบร้อย รางน้ำเราจะเป็นรางน้ำแบบแขวนนะครับ เราจะไม่ทำการซ่อนรางน้ำ เรามองว่าการทำรางน้ำซ่อนแล้วใช้สแตนเลสเนี่ย อย่างบางเจ้าบอกว่าใช้ สามศูนย์สี่ นะครับ แต่มันการันตีค่อนข้างยากว่ามันจะเป็นเกรดสามศูนย์สี่แท้หรือไม่นะครับ การวัดผลก็ค่อนข้างยากถ้าไม่ได้เข้าแลบเนาะ เราก็เลยตัดปัญหาส่วนนี้ออกไปดีกว่า เพราะว่าบางทีใช้ไประยะหนึ่งก็เกิดปัญหาสนิมในส่วนที่พับเนาะอะไรประมาณนี้นะครับ เราก็ตัดปัญหาตรงนั้นไปโดยใช้เป็นไวนิลไปเลย เพราะว่าหลังคาที่นี่เราก็มุงเป็นไวนิลอยู่แล้วนะครับ ที่นี่เราใช้ไวนิลของ วี จี นะครับเขารับประกันให้ทั้งหมด สิบ ปี แต่รับประกันเลยยังไงใช้ได้เกิน สิบ ปีอยู่แล้ว บางที่เนี่ยใช้เป็น ยี่สิบ ปีเลยนะครับ เมื่อแผ่นมันเริ่มเสื่อมคุณภาพกรอบแตกเราก็ค่อยมาเปลี่ยนนะครับ สาเหตุที่เวลางานต่อเติมชอบใช้แผ่นไวนิลแผ่นเมทัลชีทหรือแผ่นอะคริลิกนะครับ เพราะว่าแผ่นพวกนี้มันสามารถทำ slope ได้น้อยมากๆนะครับ เช่นแผ่นไวนิลเนี่ยสามารถทำได้ต่ำสุดก็คือ สาม องศา แต่ก็ไม่แนะนำให้ทำ สาม องศานะ มี slope เยอะกว่านี้หน่อยจะดีกว่าสัก เจ็ด องศานะครับกำลังดี แต่ถ้าเป็นหลังคากระเบื้อง เป็นกระเบื้องลอนหรือ ซี แพ็ค ที่นิยมกันในการสร้างบ้าน อันนี้มันจะใช้องศา slope ค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวลองหันมาดูทางฝั่งนี้นะครับ น่าจะเห็นชัดเจน เห็นไหมครับ หลังคาที่อยู่บนชั้นสอง slope มันเยอะมากนะครับ ถ้า slope ไม่เยอะเนี่ยน้ำไหลย้อนแน่นอน ก็จำเป็นที่จะต้องมี slope เยอะๆแต่ว่าหลังคาไวนิลเนี่ยเวลาที่เราสั่งมาเนี่ยมันเป็นแผ่นยาว เราปูจากตัวบ้านออกไปหารางน้ำแล้วก็ต่อแผ่นข้างๆ แต่รุ่นนี้จะมีความพิเศษตรงที่ว่าเขาออกแบบมาไม่เหมือนไวนิลที่ขายทั่วไปในท้องตลาด ที่ขายทั่วไปในท้องตลาดจะมีลักษณะเป็นคลิปล็อกนะครับ เป็นสันแล้วก็ล็อกกันซึ่งใช้ไปนานๆถ้ามีการโก่งตัวหรือมีการบิดงอ ไอ้ตรงจุดที่ล็อกตัวนี้มันจะง้างเปิดได้ แล้วก็มีปัญหาน้ำซึมได้ ทาง วี จี เนี่ยเขาแก้ไขปัญหาตรงนี้แล้ว แล้วก็ทำการจดสิทธิบัตรเป็นเจ้าแรกด้วยนะครับ ก็คือเขาจะมีตัวสันล็อกครอบที่ด้านบน ซึ่งมันจะสามารถจบปัญหาได้ดีกว่า เวลาที่เรามุงไวนิลนะครับ แบรนด์อื่นๆที่ขายในท้องตลาดเนี่ย เราจะต้องมุงจากฝั่งหนึ่งไปหาอีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่ามันเป็นคลิปล็อกที่ซ้อนกันไปเรื่อยๆใช่ไหมครับ ถ้าเกิดวันหนึ่งแผ่นตรงกลางมันเสีย เวลาที่คุณจะเปลี่ยนแผ่นตรงกลางเนี่ย คุณจะต้องรื้อจากแผ่นแรกมาหาแผ่นที่เสีย อันนี้คือไวนิลที่มีขายในท้องตลาดทั่วไป แต่ถ้าเป็นของ วี จี ที่ผมใช้ให้ลูกค้าผมเนี่ย ถ้าเกิดคุณเสียแผ่นกลางใช่ไหม แผ่นกลางสมมติว่ามีของหนักๆตกมาใส่แล้วแผ่นมันแตก หรือว่าแผ่นเป็นรอยคุณอยากเปลี่ยน คุณแค่แกะตัวครอบออกแล้วยกแผ่นขึ้น คุณเปลี่ยนแผ่นใหม่แล้วปิดตัวครอบลงไปตัวครอบเนี่ยมันเป็นตัวครอบสันระหว่างรอยต่อของสองแผ่น การรั่วซึมบอกเลยว่าคุณจะไม่เจอแน่นอน จะมีอย่างเดียวที่สามารถรั่วซึมได้ในงานต่อเติมก็คือแนว flashing นะครับ ส่วนที่มันอยู่ติดตัวบ้าน อันนี้เป็นธรรมชาติของการต่อเติมเลย เมื่อ sealant คุณเสื่อมนะครับ ก็จะสามารถรั่วซึมได้ แต่เราก็เข้าใจปัญหาว่าเราจะต้อง เก็บหรือแก้ไขงานมันยังไง อย่างน้อยเนี่ยเราใช้แผ่นที่คุณภาพดี ปัญหามันก็น้อยลงนะครับในส่วนของสีที่นี่เราใช้เป็นสีรองพื้นของ ที โอ เอ แล้วก็สีทับหน้าก็เป็นของ ที โอ เอ ทั้งหมดนะครับ จะไม่มีการยัดไส้ว่าเป็นรองพื้นของยี่ห้อถูกๆ แล้วมาใช้สีทับหน้าเป็น ที โอ เอ นะครับ ผมเน้นว่าต้องใช้ แบรนด์ที่ได้คุณภาพ เราก็จะทำการตั้งเสานะครับ แต่ละจุดตามแบบที่ได้ทำการออกแบบไว้เลยนะครับ อย่างเช่นที่นี่ก็จะมีห้องเก็บของห้องซักล้างนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องซักล้าง เป็นห้องนอนแล้วก็เป็นห้องน้ำนะครับ ส่วนตรงเนี้ย ก็จะเป็นพื้นที่โล่ง แต่ว่าจะเป็นหลังคาอะคริลิกนะครับ ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เป็นหลังคาโปร่งแสง แล้วก็จะเป็นผนังระแนงตรงนี้เพื่อบังสายตาจากเพื่อนบ้านนะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็เป็นความต้องการของเจ้าของบ้าน มันก็จะเป็นกระบวนการที่เราออกแบบไว้หมดแล้ว ถามว่าในหน้างานนี้มีการแก้ไขดัดแปลงหรือเพิ่มบ้างไหม ก็มีนะครับ เล็กๆน้อยๆ เพราะว่าบางทีเนี่ย ต้องเข้าใจว่าบ้านสองหลังเวลาเราต่อเติมหากันเนี่ย บางทีบ้านสองหลังระนาบมันไม่เท่ากันนะครับ ก็จะมีปัญหาในเรื่องระดับบ้างระยะบ้าง นิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่เยอะ ก็จะมีงานเพิ่มในบางจุดที่ลูกค้าต้องการ เราก็สามารถทำให้ได้ เช่น เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ อันนี้ลูกค้าก็จะมีการติดประตูนะครับ อันนี้เป็นประตูของ Tostem นะครับ เป็นรุ่น Air โฟร์ เดี๋ยวตอนจบงานเราจะมาถ่ายรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง รุ่นนี้ดีมากแต่ราคาอาจจะค่อนข้างสูงนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นเหล็กที่ทำการเตรียมกันไว้ โอเค เราก็โยกย้ายมาที่บ้านอีกหลังหนึ่งนะครับ ก็จะทำการเตรียมเหล็กกันบริเวณนี้เนาะ คือหน้างานนี้ทำงานค่อนข้างสะดวก เพราะว่าเพื่อนบ้านก็จะมีติดกันแค่หลังเดียวนะครับ แล้วฝั่งนั้นก็จะเป็นถนนสาธารณะด้านหน้าก็จะไม่ติดกับใครเลย ก็สามารถทำงานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าก็จะมีการเปลี่ยนประตู อันนี้เราก็ทำการรื้อให้กับทางเจ้าของบ้านนะครับ แล้วก็จะมีการติดตั้งประตูของ Tostem อีกเช่นกันนะครับ ค่อนข้างสวยงามเลย เดี๋ยวตอนท้ายจะมาถ่ายคลิปให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ต้องบอกว่าความสวยแลกมากับ ความแพงนิดนึงนะครับ แต่ว่าของเขาดีจริงๆนะ ผมดูแล้วการติดตั้งหรือว่าการประกอบนะครับ คือเขาเป็นประตูอลูมิเนียมที่ตัดมาจากโรงงานเลย มันจะค่อนข้างเนียบ ในส่วนนี้หน้าบ้านเดี๋ยวเราจะมีการทำหลังคานะครับโรงจอดรถ จริงๆโรงจอดรถในตัวบ้านเดิมอ่ะมันก็เพียงพอนะ แต่ว่าอาจจะมีช่วงเวลาที่แสงแดดหรือฝนเนี่ยอาจจะสาดเข้าไปได้นะครับ เจ้าของบ้านก็เลยทำการติดตั้งหลังคาโรงจอดรถตรงนี้ไปเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ ก็จะยาวตั้งแต่เสาทางด้านซ้ายนะครับ ไปจนสุดตัวบ้านเลยเนาะ พอพ้นจากมุมบ้านไปก็จะไม่มีหลังคา พื้นเราก็มีการเท slope ไว้ให้หมดแล้ว เราก็จะทำการเว้นร่องตรงนี้ไว้นะครับ อันนี้เราใช้เหล็กกั้นเป็นแบบไว้นะ เดี๋ยวเราจะต้องรื้อเหล็กตัวนี้ออกนะครับ ตรงนี้จะเป็นร่อง ประมาณ สิบ เซน เราจะไว้เทยางมะตอย หรือว่าจะโรยหินก็ได้ แต่ว่าผมว่ายางมะตอยน่าจะเหมาะกว่านะครับ เวลาที่พื้นตรงนี้มันทรุดเราก็เก็บในบริเวณนี้ได้ พื้นในส่วนนี้เราลงเสาเข็มไมโครพาย แต่ส่วนนี้มันไม่มีนะครับ มันเป็น on ground ก็จะมีปัญหาในอนาคตได้นะครับ ในส่วนนี้ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ก็ทำการแก้ไปแค่บริเวณแถวนี้เองนะครับ ไม่ได้เยอะมาก ประมาณนี้ครับ ในส่วนรั้วเราก็จะต้องตั้งรางกันใหม่ ช่างก็ทำการฝังเหล็กไว้ตามพื้น ก็เดี๋ยวจะมีการตั้งรางแล้วก็ ปูกระเบื้อง ส่วนรั้วประตูก็จะมีการแก้ไขเช่นกัน อันนี้ก็จะค่อยๆทำกันทีละ step เนาะ ในช่วงนี้ก็หลักๆก็จะเป็นงานโครงสร้างก่อน แล้วก็จะมีการก่อฉาบผนังมุงแผ่นหลังคาอะไรประมาณนี้ครับ ก็เข้าสู่กระบวนการของงานสถาปัตย์ สังเกตด้านบนนะครับ ก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนิดนึง ผนังที่เป็นกระเบื้องทางด้านขวามือ ตอนแรกนะครับเขาก็จะมีบาน fix อยู่ เราก็ทำการรื้อบาน fix นั้นออก แล้วก็ทำการรื้อกระเบื้องของเดิมออกทั้งหมด เพราะว่าเจ้าของบ้านต้องการความเนี้ยบนะครับ อยากให้กระเบื้องลายมันต่อกัน ของเดิมเนี่ยมันจะเป็นเศษอยู่ริม ถ้าเรารื้อแค่ริมๆบางทีมันลามนะครับ ก็เลยรื้อปูใหม่ทั้งหมดเลย แล้วก็ปูให้มันได้ pattern ด้วย เราก็ทำการฉาบ แล้วก็ทากันซึม เสร็จแล้วก็ปิดด้วยกระเบื้องตัวนี้เข้าไป กระเบื้องตัวนี้ก็จะมีราคาค่อนข้างสูง หนึ่งตารางเมตรตก สองพันห้าร้อย บาท ในส่วนของขอบที่เป็นคิ้วบัว เดี๋ยวเราก็จะต้องทำการเก็บสีตอนก่อนส่งมอบงานอีกครั้งหนึ่งนะ ประมาณนี้เพื่อความเรียบร้อย ในจุดนี้นะครับ เราก็จะมีการแก้ไขลักษณะเนี้ยทั้งสองหลังเลย ก็เป็นงานส่วนที่เพิ่มเติมมาจากสัญญานะครับ เดี๋ยวลองไปดูส่วนอื่นๆกันต่อนะครับ โอเค ช่วงนี้ก็จะมีการเว้นไว้นะครับ เพื่อเอาไว้ปลูกต้นไม้ เราก็มีการแก้แบบนิดหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของบ้านรู้สึกว่าทางเดินมันเล็กไปนิดนึง ก็เลยขยายเพิ่มอีกนิดนึง ให้มันจบกับตัวหน้าเสา ก็จะได้เรื่องความสวยงามด้วย ช่วงตรงนี้ก็ประมาณเมตรนิดๆนะครับ ทางเดินเพื่อมาสู่ส่วน เทอเรสข้างบ้าน ในส่วนของรางน้ำฝนเราก็จัดการ เดินท่อนะครับ ฝังลงไปใต้พื้นเหมือนกัน อันนี้ก็ทำการติดตั้งนะครับ น้ำก็จะลงมาจาก ชั้นสองโดยตรงเลย ลงมาทางจุดนี้ แล้วท่อก็จะอยู่แนวติดกับตัวบ้าน จะแยกกับส่วนที่เป็น floor drain ตรงนี้นะครับ จะเป็นทางเดินที่เชื่อมไปหาบ้านอีกหลังหนึ่ง ตรงนี้จะมีความกว้างอยู่ที่ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ เซนนะครับ จะยากแค่เฉพาะตอนตอกเข็ม แล้วก็การวางระบบ เพราะว่ามันค่อนข้างแคบนะครับ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หน้างานโดยรวมๆ ผ่านมาแล้ว สอง เดือนครึ่งนะครับ พอเข้าสู่งานสถาปัตย์แล้วเนี่ย ก็จะค่อนข้างไวนิดนึง ก็จะมีช่างหลายๆชุดนะครับ เข้ามาทำงาน ช่างโครงสร้าง มุงหลังคา ช่างไฟ ช่างก่อผนัง แล้วก็ช่างปูกระเบื้องนะครับ ภายนอกภายในก็จะมาทำรุมๆกัน แต่ว่าเราก็จัดคิวให้สลับกันนะครับ ไม่งั้นชนกันจะทำงานยาก ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ก็จะมาถ่ายอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ จนกว่าจะส่งมอบงานไปเลยนะครับ ประมาณนี้สำหรับใครที่ต้องการต่อเติมบ้านนะครับ ก็สามารถติดต่อมาทางเพจเราได้เลย ก็จะมี Admin คอยตอบคำถามนะครับ ให้คำปรึกษา ใครที่ต้องการให้เราเข้าไปประเมินหน้างาน ก็สามารถพูดคุยกันก่อนได้นะครับ อาจจะประเมินราคาเบื้องต้นกันก่อนนะครับ เราจะมี step ในการทำงานแต่ละขั้นตอน เดี๋ยว Admin เขาจะมีใบขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับ ส่งไปให้กับทางลูกค้านะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ